สวัสดีทุกท่านครับ พบกับการฝึกอบรมผ่านช่องทางออนไลน์กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใยอาหารสูตรเฉพาะ BIOS Life S และ UNIMATE เยอร์บามาเต้สกัดสูตรพิเศษ กับการดูแลสุขภาพด้วยเทคนิค Feel Great เพื่อให้ทุกท่านนะครับรู้สึกดีและยอดเยี่ยมทุกครั้งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ก่อนที่ทุกท่านนะฮะจะได้เรียนรู้และรับทราบข้อมูลสุดพิเศษทางบริษัทขอความกรุณาทุกท่านนะครับงดการบันทึกวิดีโอเนื่องจากวิดีโอนี้เป็นข้อมูลภายในบริษัท ทุกท่านสามารถรับชมวิดีโอการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ ผ่านทางลิงก์ใน Facebook Fanpage Unicity Thailand ข้อมูลการฝึกอบรมต่อไปนี้ไม่อนุญาตให้ดัดแปลง ทำซ้ำหรือเผยแพร่ในช่องทางอื่น รวมไปถึงการเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ทุกประเภท ก่อนการได้รับอนุญาตจากทางบริษัท และไม่สามารถใช้อ้างอิงทางการแพทย์ใดๆได้ ก่อนที่เราจะได้เรียนรู้กับข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้เรารู้สึก feel great นะครับ เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพพื้นฐานของระบบเมตาบอลิซึมของเรากันก่อน โดยปกติแล้วนะฮะร่างกายของเรานะครับจะมีปฏิกิริยาทางเคมีหลายล้านครั้งในแต่ละนาทีนะครับ เมื่อเราทานอาหารเข้าไป เอนไซม์จะทำหน้าที่ย่อยและนำส่งสารอาหารในระหว่างกระบวนการย่อย จากนั้นนะครับสารอาหารจะสุกจะถูกส่งต่อไปที่ตับนะครับ เพื่อเก็บสารอาหารและเปลี่ยนบางส่วนนะครับเป็นพลังงานในระดับเซลล์หรือว่า เอ ที พี เราจำเป็นที่จะต้องทานอาหารทุกวันเพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงาน เพื่อการสร้างปฏิกิริยาทางเคมีที่เล็กที่สุดในเซลล์ จนไปถึงการหดตัวของกล้ามเนื้อ เพื่อให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ สารอาหารหลักนะฮะที่เราต้องได้รับทุกวันนะครับจะได้แก่พวกโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต ดังนั้นนะครับการได้รับสารอาหารเหล่านี้อย่างเหมาะสม และก็สมดุลนะครับจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อสุขภาพของพวกเรา โดยปกตินะฮะร่างกายจะสามารถใช้คาร์โบไฮเดรตเพื่อเป็นพลังงาน และสามารถใช้ไขมันเพื่อเป็นพลังงานได้เช่นเดียวกัน เราเรียกความสามารถนี้ว่าความยืดหยุ่นของระบบการเผาผลาญ ซึ่งสามารถสลับแหล่งพลังงานนี้ไปมาได้อย่างอิสระ เพื่อให้เห็นภาพที่เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เราจะใช้ภาพรถบรรทุกคันนี้นะฮะแทนร่างกาย ซึ่งรถบรรทุกน้ำมันคันนี้นะครับจะมีถังเชื้อเพลิงหลักนะครับ โดยจะเปรียบเสมือนเป็นสถานที่เก็บสะสมคาร์โบไฮเดรตหรือว่าคาร์บ ส่วนถังบรรจุน้ำมันขนาดใหญ่นะครับ เราจะแทนเป็นสถานที่เก็บสะสมไขมันหรือว่าแฟต โดยปกติร่างกายจะมีความยืดหยุ่นในการเผาผลาญ คือความสามารถในการใช้ทั้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันเป็นพลังงาน แต่เมื่อเรานะครับใช้ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ไม่สมดุลนะครับ เช่นกินอาหารไม่เป็นเวลา กินน้ำตาลแล้วก็แป้งมากเกินไป ออกกำลังกายน้อย สุขภาพของระบบการเผาผลาญของเราก็จะเสื่อมลง ความสามารถในการใช้ไขมันเพื่อเป็นพลังงานก็จะลดลง ร่างกายเปลี่ยนไปใช้คาร์โบไฮเดรตเป็นพลังพลังงานหลักมากขึ้น จึงทำให้ร่างกายเก็บสะสมไขไขมันนะครับ ไว้เป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดโรคในอนาคตตามมามากมาย อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าหากเราบริโภคคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลในปริมาณที่มากก็จะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายเนี่ยสูงขึ้นซึ่งอินซูลินนี้เองนะครับเป็นตัวกำหนดว่าร่างกายจะใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันก่อนเมื่ออินซูลินสูงร่างกายของเราจะถูกจำกัดนะครับให้ใช้คาร์โบไฮเดรตเป็นพลังงานซึ่งร่างกายจะไม่สามารถดึงเอาไขมันสะสมมาใช้ได้จนกว่าอินซูลินนะครับจะต่ำลงร่างกายจึงจะสามารถดึงเอาไขมันสะสมดังกล่าวนะครับเปลี่ยนมาเป็นพลังงานให้กับร่างกาย โดยปกติแล้วนะฮะอินซูลินจะถูกหลั่งออกมาเนื่องจากการตอบสนองต่อการเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดการเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดนะครับเกิดขึ้นได้เมื่อเรากินคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลโดยร่างกายจะย่อยคาร์โบไฮเดรตเป็นกลูโคสซึ่งเป็นพลังงานที่ร่างกายสามารถใช้ได้ทันที ดังนั้นนะฮะเมื่อระดับกลูโคสหรือน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นจากการกินคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลร่างกายก็จะหลั่งอินซูลินออกมาอินซูลินนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นในการนำพากลูโคสเข้าสู่เซลล์ซึ่งอินซูลินจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูเซลล์ทำให้เซลล์ในร่างกายได้รับพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆในทางตรงกันข้ามนะครับเมื่อเรากินไขมันจะทำจะไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่าอินซูลินโดยภาพนี้นะฮะจะแสดงให้ให้เราเห็นแล้วก็เข้าใจได้มากขึ้นเกี่ยวกับผลกระทบของอินซูลินที่มีต่อระบบการเผาผลาญของเราในช่วงที่เรานอนหลับนะครับจนตื่นในตอนเช้าเราจะใช้ไขมันเป็นพลังงานเพราะร่างกายอยู่ในภาวะอดอาหารและมีอินซูลินที่ต่ำแต่เมื่อเรานะครับเริ่มทานอาหารเช้าระดับกลูโคสแล้วก็อินซูลินจะพุ่งสูงขึ้นโดยร่างกายของเราจะเปลี่ยนไปใช้คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานแทนซึ่งหากเราไม่ทานอาหารว่างหรือระหว่างมื้อระดับอินซูลินของเราก็จะเริ่มลดลงและอาจจะกลับสู่สภาวะการใช้ไขมันเป็นแหล่งพลังงานได้เหมือนเดิมแต่ในความเป็นจริงนะครับทำได้ยากมากเพราะเราก็จะมีพวกขนมหรือว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงในระในระหว่างมื้ออยู่ตลอดเวลาเลย ทีนี้นะครับเรารู้กันแล้วว่าอินซูลินที่เพิ่มขึ้นตอบสนองต่อการรับประทานคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาล ไม่ใช่ไขมันอินซูลินจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายจะใช้แหล่งพลังงานไหนหากระดับอินซูลินสูงร่างกายจะเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลเพื่อเป็นพลังงาน ในทางกลับกันนะครับหากอินซูลินต่ำร่างกายก็จะเริ่มเผาผลาญไขมันให้เป็นพลังงานมากขึ้น มันมีเหตุผลที่เราพูดถึงอินซูลินมาตั้งแต่ต้นเพราะหากเราสูญเสียความยืดหยุ่นในการเผาผลาญตามธรรมชาติความสามารถในการสลับใช้คาร์โบไฮเดรตและไขมันเป็นพลังงานก็จะไม่สามารถทำได้หากยังเลือกรับประทานอาหารแต่ประเภทพวกคาร์โบไฮเดรตสูงน้ำตาลสูงอยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้สุขภาพของเราย่ำแย่อย่างต่อเนื่องข้อแรกนะครับเราจะติดอยู่ในวัฏจักรของการที่มีน้ำตาลในเลือดสูงซึ่งจะทำให้มีระดับอินซูลินที่สูงตลอดเวลามีการสะสมของไขมันในร่างกายเพราะร่างกายไม่สามารถที่จะใช้ไขมันสะสมเพื่อเป็นพลังงานได้ ข้อที่สองนะครับ ไขมันในร่างกายที่สูงนะครับ จะมีความเสี่ยงในการทำให้เกิดโรคอ้วน ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำหรับโรคเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญแทบทุกโรคเลย และข้อที่สามนะครับ การที่ร่างกายมีระดับอินซูลินที่สูงและก็เรื้อรัง สามารถนำไปสู่ภาวะดื้อต่ออินซูลินได้ โดยที่ร่างกายจะหยุดตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งร่างกายจะไม่สามารถใช้พลังงานจากกลูโคสจากเลือดเข้าสู่เซลล์ต่างๆในร่างกายได้นะฮะ ซึ่งจะส่งผลเสียมากมายต่อระบบการเผาผลาญทั้งระบบในร่างกายของเราเลย มาถึงตอนนี้นะครับทำให้เรานึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับว่าแค่การรับประทานอาหารไม่ถูกต้องก็มีผลต่อสุขภาพของเรา ยิ่งหากร่างกายของเราดื้อต่ออินซูลินแล้วนะฮะ ก็จะเกิดความเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่นโรคเบาหวาน ภาวะมีบุตรยากในผู้หญิง โรคหัวใจ แล้วก็โรคอื่นๆอีกมากมายเลย ดังนั้นนะครับเราจึงให้ความสำคัญต่อภาวะการดื้อต่ออินซูลิน เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อสุขภาพของพวกเราทุกคน โดยทั่วไปแล้วนะฮะ การดื้อต่ออินซูลินนะครับ สามารถเชื่อมโยงกับสาเหตุการเสียชีวิต ส่วนใหญ่ซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี จากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกนะครับ พบว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตในแต่ละปีนะฮะ มีสาเหตุมาจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นโรคเรื้อรังที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง ซึ่งได้แก่พวกโรคหัวใจ โรคเบาหวานชนิดที่สอง โรคปอด และก็โรคมะเร็ง โรคอัลไซเมอร์ รวมไปถึงภาวะสมองเสื่อมด้วยนะครับ หากการดื้อต่ออินซูลินเป็นสาเหตุหลักของปัญหา ทำไมพวกเราส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเราดื้อต่ออินซูลิน ระบบการดูแลสุขภาพทั่วไปก็ไม่สามารถตรวจสอบได้จนมันสายเกินไป ผู้ป่วยจะมีระดับกลูโคสแล้วก็อินซูลินที่สูงเรื้อรังไปแล้วนะฮะ แต่เราสามารถสังเกตสัญญาณเตือนเริ่มต้นที่บ่งบอกว่าอินซูลินในร่างกายสูงและจะเข้าสู่ภาวะเรื้อรัง เช่น การเกิดติ่งเนื้อบนผิว มีไขมันหน้าท้องที่แข็ง มีการเพิ่มขึ้นของระดับไขมันในเลือดนะฮะ เช่น คอเลสเตอรอล แอล ดี แอล แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ ความดันโลหิตสูง ข้อเท้าบวม ผิวดำคล้ำเป็นปื้นๆ แล้วก็มีอาการอ่อนล้าตลอดเวลา หากคุณพบสัญญาณเตือนกลุ่มนี้นะครับ คุณจะต้องตรวจสอบระดับกลูโคสและอินซูลินอย่างใกล้ชิดกับคุณหมอ ดังนั้นนะครับ เราต้องเริ่มให้ความสำคัญกับสุขภาพของเราให้มากขึ้น ซึ่งการดูแลสุขภาพนั้นนะฮะ ต้องสอดคล้องกับความรู้สึกที่ดีในแบบ Feel Great ด้วย Feel Great นะครับ เป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนนะฮะ สามารถนำไปใช้ได้ง่ายที่สุด ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เน้นที่สองผลิตภัณฑ์หลัก ที่มีประสิทธิภาพสูงและวิธีการปฏิบัติที่ง่าย โดยจะทำให้เรารู้สึกถึงผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็ว Feel Great นะครับ ประกอบไปด้วยสองผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนรู้จักกันดี นั่นก็คือ เยบามาเต้สูตรพิเศษในรสชาติที่คุณชอบ และก็ใยอาหารสูตรเฉพาะ ซึ่งคุณสามารถเลือกสูตรที่เหมาะกับตัวคุณเองได้ โดยผลิตภัณฑ์ทั้งสองกลุ่มนี้นะฮะ เราจะใช้ร่วมกับวิธีการปฏิบัติตัว ด้วยการจำกัดเวลาในการรับประทานอาหารตามช่วงเวลาต่างๆ ที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว การจำกัดเวลาในการรับประทานอาหารตามช่วงเวลาหรือ ไอ เอฟ นะครับ เป็นสิ่งที่เราเคยได้ยินแล้วก็หลายคนได้ทดลองปฏิบัติตัวตามรูปแบบนี้กันมานานแล้ว ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการฝึกวินัยในการรับประทานอาหารของเรา เพื่อที่จะลดการกินอาหารที่เกินความจำเป็น การจำกัดเวลาในการรับประทานอาหารตามช่วงเวลานะครับ ที่จะสามารถช่วยให้ร่างกายรักษาระดับอินซูลินที่ดีต่อสุขภาพได้ ซึ่งเป็นการจำกัดเวลาการทานอาหารระหว่างมื้อเช้าและมื้อเที่ยงเป็นระยะเวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมง และระหว่างมื้อเที่ยงและมื้อเย็นเป็นระยะเวลาอีก สี่ถึงห้า ชั่วโมง จากนั้นนะครับรออย่างน้อย สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงก่อนการรับประทานอาหารในมื้อเช้าถัดไป เทคนิคในการจำกัดเวลาในการรับประทานอาหารนี้นะครับ ควรทำควบคู่ไปกับการเลือกรับประทานอาหารอย่างถูกต้อง เช่นการทานอาหารที่มีโปรตีนสูง ใยอาหารสูง คาร์โบไฮเดรตต่ำ โดยคุณนะฮะสามารถใช้ตัวช่วยอย่างเช่นใยอาหารสูตรเฉพาะ รับประทานก่อนมื้ออาหาร สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อช่วยในการลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย และทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานและก็ยาวนานขึ้นนะฮะ นอกจากนี้นะครับในระหว่างวันนะฮะคุณยังสามารถเลือกดื่มเยอร์บามาเต้สูตรพิเศษในระหว่างวันได้นะครับ เพื่อเพิ่มพลังงาน และทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายนะฮะ อีกทั้งยังช่วยลดความอยากอาหารหรือขนมระหว่างมื้ออาหารได้อีกด้วย นอกเหนือจากเทคนิคในการควบคุมการกินอาหารอย่าง สี่ สี่ สิบสอง แล้วนะครับ ยังมีเทคนิค สิบหก แปด นะฮะ ที่เชื่อว่าปัจจุบันหลายคนเลือกที่จะเปลี่ยนมาใช้เทคนิคนี้กัน รวมไปถึงใครที่เพิ่งจะเริ่มเข้าสู่การควบคุมอาหาร ก็มักจะใช้วิธีการนี้นะฮะ เนื่องจากจะทำได้ง่ายกว่า เพียงคุณควบคุมอาหารในช่วง สิบหก ชั่วโมง และคุณจะทานอาหารในช่วงเวลาใดก็ได้ในช่วง แปด ชั่วโมงที่คุณมี ซึ่งคุณนะฮะไม่จำเป็นจะต้องรอเวลาเป็นช่วงเพื่อรับประทานอาหารในแต่ละมื้อของวันเหมือนเหมือนกับเทคนิค สี่ สี่ สิบสอง การจำกัดเวลาในการรับประทานอาหาร สิบหก ชั่วโมงนะฮะ จะช่วยให้ร่างกายของเราเกิดกระบวนการเผาผลาญได้นานขึ้น ซึ่งจะทำให้ร่างกายดึงเอาไขมันสะสมมาใช้ได้มากขึ้นแล้วก็ต่อเนื่อง ซึ่งโดยเฉลี่ยร่างกายจะใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงหลังมื้ออาหารสุดท้ายเพื่อเริ่มกระบวนการเผาผลาญไขมัน โดยมันจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับร่างกาย และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมใช้ผลิตภัณฑ์ใยอาหารสูตรเฉพาะก่อนมื้ออาหารทุกครั้ง และคุณสามารถใช้เยอร์บามาเต้สูตรพิเศษในระหว่างวันได้อีกด้วยนะฮะ การปฏิบัติตัวอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพิสูจน์ผลลัพธ์ไปพร้อมๆกัน ซึ่งการจำกัดเวลาในการรับประทานอาหารที่ได้พูดไปทั้งหมดนะฮะ จะทำให้คุณได้รับประโยชน์ทางด้านสุขภาพเป็นอย่างมาก ร่วมกับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี ซึ่งได้แก่ใยอาหารสูตรเฉพาะ และเยอร์บามาเต้สูตรพิเศษของเรานั่นเอง เยอร์บามาเต้สูตรพิเศษของเรานะฮะมีส่วนผสมหลักคือเยอร์บามาเต้สกัด เยอร์บามาเต้เป็นพืชสมุนไพรที่มีการใช้กันมาอย่างยาวนานในเขตอเมริกากลางแล้วก็อเมริกาใต้ Unicity นะครับเก็บเกี่ยวเยอร์บามาเต้ที่เจริญเติบโตในเขตอเมริกาใต้แล้วก็อเมริกาอเมริกากลางนี้นะฮะและนำไปผลิตภายใต้มาตรฐานสากล เพื่อให้ได้เยอร์บามาเต้ที่มีความบริสุทธิ์สูงมากกว่าเยอร์บามาเต้ทั่วไปมากถึงสิบเท่าโดยมีขั้นตอนในการสกัดตามมาตรฐาน ห้า ขั้นตอนนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยการคัดสรรอย่างพิถีพิถันด้วยมือขั้นตอนที่สองใช้อุณหภูมิสูงในการสกัดสารสำคัญออกจากเยอร์บามาเต้ขั้นตอนที่สามแยกเฉพาะสารสำคัญที่ต้องการและมีประโยชน์ต่อสุขภาพขั้นตอนที่สี่นะฮะทำให้สารสำคัญมีความเข้มข้นแล้วก็ได้มาตรฐานและขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ห้าทำให้บริสุทธิ์ตามมาตรฐานสากล จึงทำให้เราได้เยอร์บามาเต้สูตรเฉพาะที่มีความเข้มข้นของสารต้านอนุมูลอิสระและสารสำคัญที่สูงโดยเฉพาะ chlorogenic acid ซาโปนิน ทรีโอโบมิน และก็ natural caffeine นั่นเอง เรามาเริ่มกันที่คาเฟอีนกันก่อนนะฮะเพราะว่าสารที่เพราะว่าเป็นสารที่เรารู้จักกันมากที่สุดซึ่งใครหลายคนนะครับมักจะเริ่มต้นมื้อเช้าด้วยเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของพวกคาเฟอีนหรือแม้แต่การดื่มเครื่องดื่มพวกที่ พวกนี้นะฮะในช่วงระหว่างมื้ออาหารซึ่งได้แก่พวกชากาแฟน้ำอัดลมหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังแล้วคุณเคยสังเกตไหมครับว่ากาแฟกับน้ำอัดลมก็มีคาเฟอีนเหมือนกันแต่การดื่มน้ำอัดลมก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีเหมือนกับการดื่มกาแฟ เหตุผลก็คือในกาแฟนะครับมีส่วนประกอบที่น้ำอัดลมไม่มีนั่นก็คือ chlorogenic acid ซึ่งเป็นสารประกอบที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่พบในพืชเช่นกาแฟแล้วก็เยอร์บามาเต้ มีการวิจัยมากมายนะครับเกี่ยวกับประโยชน์ของ chlorogenic acid เช่นช่วยให้อารมณ์แล้วก็ระบบความนึกคิดของเราดีขึ้นทำให้เรามีความรู้สึกที่เป็นด้านบวกมากขึ้น และนี่นะฮะก็เป็นเหตุผลที่เรารู้สึกแตกต่างนะครับเมื่อคุณดื่มกาแฟเทียบกับน้ำอัดลมแต่ปัจจุบันนะฮะเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับเพื่อให้เรารู้สึก feel great และแน่นอนนะครับมันก็คือเยอร์บามาเต้สูตรพิเศษของเรานั่นเองซึ่งไม่เพียงแต่ แค่มีปริมาณคาเฟอีนจากธรรมชาตินะฮะพอๆกับกาแฟคุณภาพสูงแต่มันยังมี chlorogenic acid ที่มากกว่ากาแฟอีกด้วยนะฮะนอกจากนี้นะครับยังมีสารประกอบที่มีความเข้มข้นอื่นๆอีกนะครับเช่นทีโอโบรมีนและซาโปนินนะฮะซึ่งผลิตภัณฑ์นี้นะครับจะทำให้พวกเราเห็นผลลัพธ์จากการจำกัดเวลาในการรับประทานอาหารได้เยอร์บามาเต้สูตรพิเศษนะครับนอกจากจะช่วยลดความอยากอาหารได้แล้วนะฮะ chlorogenic acid และทีโอโบรมีนนะครับยังช่วยทำให้เรามีอารมณ์ที่ดีรู้สึกมีความสุขรวมไปถึงซาโปนินนะครับยังส่งผลต่อการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับระบบการเผาผลาญของร่างกายอีกด้วยดังนั้นนะฮะเยอร์บามาเต้สูตรพิเศษจึงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าการดื่มกาแฟเพราะมีสารประกอบที่มีความเข้มข้นและก็หลากหลายมากกว่านั่นเอง การดื่มเยอร์บามาเต้สูตรพิเศษในช่วงที่คุณกำลังจำกัดเวลาในการรับประทานอาหารในตอนเช้านะครับ จะช่วยให้คุณสามารถขยายเวลาในการเผาผลาญไขมัน เพื่อดึงมาเป็นพลังงานได้ดีที่สุด อีกทั้งยังช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย เพิ่มพลังงาน เพิ่มความอดทน ลดความอยากอาหาร เพื่อช่วยในเรื่องของการดูแลรูปร่างและก็สุขภาพ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อระบบการเผาผลาญในร่างกายที่สุดอีกด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็พูดถึงผลิตภัณฑ์เยบามาเต้สูตรพิเศษไปแล้ว ที่จะช่วยให้คุณรู้สึกดีในระหว่างการจำกัดเวลาในการทานอาหารได้ง่ายขึ้น ต่อมานะฮะ เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ ที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญในโปรแกรม Feel Great ของเรา เพื่อให้เป้าหมายของเราสำเร็จได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีก ก่อนที่จะพูดถึงอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ในโปรแกรม Feel Great นะฮะ เราจำเป็นที่จะต้องทราบเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารของเราก่อน ซึ่งมันใช้ระยะเวลาในการย่อยนานมากการย่อยนะฮะจะเริ่มต้นที่กระเพาะอาหารโดยใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง ซึ่งมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการย่อย จากนั้นนะครับอาหารจะอยู่ในลำไส้เล็ก ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงสำหรับการดูดซึมสารอาหารต่างๆ และจะเคลื่อนที่ไปยังลำไส้ใหญ่ และมีการดูดกลับของน้ำในบริเวณนั้นนะฮะมากกว่า สามสิบ ชั่วโมง เนื่องจากการย่อยอาหารในร่างกายของเราใช้เวลานานมากนะครับ กระบวนการย่อยอาหารจึงใช้พลังงานเป็นจำนวนมากดังนั้นนะฮะร่างกายของเราจึงต้องการเวลาในการรีเซ็ตและปรับระดับอินซูลินให้ลดลงมาในระดับที่สมดุล การทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงนะครับจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ซึ่งมีผลกระทบต่อระดับอินซูลินที่สูงขึ้นเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นนะฮะน้ำตาลในเลือดก็จะค่อยๆลดลงและต่ำกว่าระดับปกติ ซึ่งจะทำให้เกิดความหิวและทำให้เราอยากกินหรือว่าอยากกินขนมและก็ของว่าง ตรงนี้เองนะฮะที่จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหิวแล้วก็หงุดหงิด ดังนั้นนะครับสิ่งที่ร่างกายต้องการจากคุณก็คือสารอาหารและโภชนาการที่เหมาะสม ซึ่งใยอาหารนะครับเป็นหนึ่งในสารอาหารที่ถูกมองข้ามมากที่สุด แต่มีความจำเป็นต่อสุขภาพโดยรวมที่ร่างกายของเราขาดไม่ได้เลย คนส่วนใหญ่ทั่วโลกนะฮะไม่ได้รับใยอาหารที่เพียงพอ ใยอาหารมีความสำคัญต่อสุขภาพของการเผาผลาญที่ดีที่สุดเนื่องจากใยอาหารใช้เวลาในการย่อยนานกว่าคาร์โบไฮเดรตมากนะฮะ จึงทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้น ซึ่งเป็นตัวช่วยที่สำคัญสำหรับเทคนิคการ การจำกัดเวลาในการรับประทานอาหารของเรา ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองของ Feel Great ก็คือใยอาหารสูตรเฉพาะ BIOS Life ที่ออกแบบมาเพื่อให้สารอาหารที่สำคัญก็คือใยอาหารวิตามินและก็แร่ธาตุ ใยอาหารที่มีโครงสร้างซับซ้อนหรือว่า fiber matrix นะฮะที่ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะจะดูดซับน้ำแล้วก็สร้างเจลหนืดในทางเดินอาหารของเรา เจลนี้นะครับจะช่วยชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตเข้าสู่ร่างกาย อีกทั้งนะครับยังช่วยให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้น นอกจากนี้นะฮะใยอาหารสูตรเฉพาะนี้นะครับยังมีส่วนประกอบของไฟโตสเตอรอลจากพืชหลายชนิดนะครับ ซึ่งสารประกอบที่ได้จากพืชนี้นะฮะสามารถช่วยป้องกันการดูดซึมคอเลสเตอรอลหรือไขมันชนิดที่เราไม่ต้องการเช่น แอล ดี แอล แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ในทางเดินอาหารได้อีกด้วย มาดูกันว่านะฮะหากเรารับประทานใยอาหารสูตรเฉพาะก่อนรับประทานอาหารจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจากกราฟนะครับการศึกษาทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่าหากไม่ได้ใช้ใยอาหารสูตรเฉพาะก่อนมื้ออาหารที่ประกอบไปด้วยแป้งและน้ำตาลสูงจะทำให้ระดับน้ำตาลและอินซูลินในเลือดสูงขึ้นเป็นอย่างมากและเมื่อเราดูอีกกราฟนะฮะที่มีการใช้ใยอาหารสูตรเฉพาะก่อนมื้ออาหารที่มีส่วนประกอบของแป้งและน้ำตาลเช่นเดียวกันจะพบว่าผลกระทบของระดับน้ำตาลและอินซูลินในเลือดจะลดลงการใช้ผลิตภัณฑ์ใยอาหารสูตรเฉพาะนี้นะครับจะช่วยให้เราอิ่มนานขึ้นลดความอยากอาหารระหว่างมื้อและทำให้เราและทำให้เป้าหมายของเราในการดูแลสุขภาพนะครับดียิ่งขึ้น การใช้ผลิตภัณฑ์ใยอาหารสูตรเฉพาะก่อนมื้อเที่ยงและมื้อเย็นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีสามารถที่จะช่วยสนับสนุนสุขภาพของระบบการเผาผลาญของเราได้เป็นอย่างดีอีกทั้งยังช่วยให้การจำกัดเวลาในการทานอาหารของคุณทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้อีกด้วยนะฮะอีกทั้งสารอาหารต่างๆในผลิตภัณฑ์ใยอาหารสูตรเฉพาะเช่นไฟเบอร์เมทริกวิตามินแร่ธาตุมีโภชนาการที่เหมาะสม ที่ช่วยลดความอยากอาหารระหว่างมื้อช่วยควบคุมน้ำหนักในแบบที่ คุณต้องการมีสุขภาพที่ดีอีกทั้งยังช่วยปรับสมดุลระดับกลูโคสอินซูลินและก็คอเลสเตอรอลได้ดีอีกด้วย ดังนั้นนะครับการใช้ผลิตภัณฑ์เยบามาเต้สูตรพิเศษและใยอาหารสูตรเฉพาะร่วมกับการปฏิบัติด้วยการจำกัดระยะเวลาในการทานอาหารอย่างต่อเนื่องก็จะมีผลทำให้สุขภาพและก็รูปร่างของเราดีขึ้นนั่นเองและนี่ก็เป็นข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่เราอยากแนะนำ ให้กับทุกท่านในวันนี้ในแบบ Feel Great และที่สำคัญในปีนี้นะครับทุกท่านสามารถศึกษาข้อมูลอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Unicity ทั้ง สิบแปด รายการใน พี ดี อาร์ ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลของยาและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ให้ความไว้วางใจในการใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงที่น่าเชื่อถือซึ่งทุกท่านนะฮะสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์ทั้ง สิบแปด รายการที่ถูกบรรจุอยู่ใน พี ดี อาร์ ได้ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมซึ่งได้ถูกบรรจุอยู่ใน พี ดี อาร์ แล้วนะฮะ Unicity ซึ่งเป็นบริษัทที่มีรากฐานทางวิทยาศาสตร์และให้ความสำคัญกับผลการศึกษาและงานวิจัยโดยข้อมูลผลิตภัณฑ์ Unicity ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการในระดับนานาชาติทั้งวารสารด้านการแพทย์สารอาหารและโภชนาการอีกทั้งยังได้รับการยอมรับจากพันธมิตรนะฮะซึ่งเป็นสถาบันหรือแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือโดยทุกท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปศึกษาข้อมูลและผลงานวิจัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Unicity ได้ เอาละครับนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆจากทางบริษัทนะฮะหวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบข้อมูลผลิตภัณฑ์ของเรานอกจากนี้นะครับท่านยังสามารถติดตามข่าวสารและตารางการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ของ Unicity ได้จากช่องทางต่างๆของบริษัทและหากต้องการสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด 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 กด สอง ติดต่อฝ่ายข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้โดยตรงและพบกันใหม่อีกครั้งกับการฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let's go have fun together. We are, we are, we are. It's time to feel great now. We are, we are, we are. We are one Unicity.